เย้เคชุดพี่ตูนกลับมาแล้วครับผม โอเคผมขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ EXDGamer นะครับ โอเคผมวันนี้มันก็ มีกิจกรรมเข้ามาอีกแล้วนะผมเป็นกิจกรรม ชุดพี่ตูนเปล่าวะเขาเรียกว่าชุดเซ็ตพี่ตูนเปล่าวะ ใช่ปะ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  ใช่ปะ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  นี่นะครับผม มันมีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชาย ครับผมอันนี้คือ กระเป๋า ตำนาน นี่มันเป็นชุดนี่มันย้อมสีใช่ปะมันมีเป็นสีม่วงพี่เคยมีอยู่ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะ แลกเอาก็ได้นะผมส่วนนี้เลยนะผมไฮไลท์นะผมเป็นชุดผู้ชายนะผมผู้ชายสีดำ ใช่ปะ เป็นชุดของของใครอะ ทู พี หรือว่าของใครล่ะจำไม่ได้ปะ มันมาในสองเซตนะผมเป็นชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายนะผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะผมมาในรูปแบบไหนนะครับนี่กล่องละยี่สิบห้าเว้ยเมื่อก่อนมันเป็นอ่า มันมาในรูปแบบของการเปิดการ์ดอะคนดูถ้าใครทันเมื่อก่อนนะแต่นี้มันมาในกล่องยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถ้าถ้าพี่แนะนำนะคุณดู แนะนำให้ทุกคนซื้ออะ เอ่อสักอืม สักอ่าอ่าไปนะ ถูกไป เอ่อ สองร้อยก็ สัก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  เอ่อหนึ่งพันเฮ้ยสี่สิบกล่องหนึ่งพันเพชรเองเหรอ โอเค แบบนี้มันคุ้มกว่านะครับแบบใช้ส่วนลดอะ มันมีส่วนลดอยู่นะฮะ เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนส่วนลดมันมีอยู่ส่วนลดสำหรับครบหนึ่งพันเพชรเปล่าวะถ้าจะไม่ผิดนะ ก่อนที่เราจะซื้อนะผมเราก็มาแลกตรงนี้ก่อนนะครับมันจะคุ้มกว่านะผม ไหนโทเค็นส่วนลดเออนี่ นี่นะผมโทเค็นเอ้ยไม่ใช่นี่ตาลาสังหาร นี่นะผมส่วนลดนะผมนี่คือซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย ก็ลดสองร้อยห้าสิบนะผมก็อย่าลืมมาใช้กันนะผมนี่คือครบ สองพัน ลดเจ็ดร้อยคิดดู มันคุ้มขนาดไหนถ้า สองพัน นะ พี่ลองเข้าไปดูก่อน สองพัน เพชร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 แปดสิบกล่องอะดูแล้วก็ลดเจ็ดร้อยเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย พันนี้แบบนี้มันคุ้มกว่านะผมพี่แนะนำนะครับผมเออ แต่สำหรับพี่ไม่มีอะไรแล้วพี่พาไปดูชุดนะครับผม ส่วนใครที่ยังไม่มีเพชรพี่แนะนำพี่มีเว็บเว็บหนึ่งนะครับผมถ้าใครอยาก ไปหาเพชรไปล่าเพชรนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมถ้าใครอยากไปหาเพชรนะ โอเคเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันต่อนะผมเดี๋ยวพี่ ขอเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นก่อนละกัน
Patience is a virtue.
นี้ละกัน
Agora o bicho vai pegar.
แอร์ล็อกนะครับผมอ่าชุดพี่ตูน ชุดแรกก็เป็นชุดของสีดำนะครับผมใส่เต็มชุดเลยอันนี้ไม่เกี่ยวนะดวงตาไม่เกี่ยวนะเว้ย ขอเอาดวงตาก่อน ดวงตาของฉันนั้นมืด หนีออกละโอ้หน้าหน้าไม่ได้เลยวะ ก็ดวงตาโอเคกรอกนาน นี่ก็คือชุดเซ็ตผู้ชาย
Chegou a hora,
สี ขาว นะผม
solta o som.
ดูดิโคตรเท่อะสีขาวสีขาวสีดำนะแล้วแต่คนที่จะชอบนะแต่พี่มีครบทุกชุดละแล้วผมเดี๋ยวพี่ไปพาไปดูอีกชุดหนึ่งแล้วกัน
Tá sentindo?
เป็นชุดของผู้ชายเหมือนกันแต่เป็นเซ็ตของสีดำ นี่นะผมเฮ้ยทำไมหัวดำชุดขาวหัวขาวชุดดำงงเตอะ โอเคนี่นะผม นี่ก็เป็น เซ็ตของผู้ชายเหมือนกันนะผมแต่เป็น
Chegou a hora. Chegou a hora,
มัน เป็นสีดำเออ
solta o som.
มันปีกด้านหลังด้วยแล้วก็ มีคล้ายๆกับหมูเนาะด้านหลัง
Chegou a hora, solta o som.
สวยอยู่นะผมนี่แหละครับถ้าใคร สุ่มถ้าหมดก็ประมาณพันสามร้อยนะผมหกแปดสิบกล่องนี่คือได้ชัวร์พันสามร้อยเพชรมันได้ถูกนะมาในครั้งนี้ได้ถูกเมื่อก่อนพี่หมดไปเยอะมากเยอะหมดกว่าหมดเยอะกว่านี้อีกนะผมแต่มาครั้งนี้ห้ามพลาดเลยนะผมสำหรับกิจกรรมนี้นะผม งบสองพัน หนึ่งพันอะถ้ามีส่วนลดนะประมาณหนึ่งพันสามร้อยก็ได้นะผมหรือว่าใครดวงดีก็ประมาณหนึ่งพันเพชรนะผม แบบลดเหลือแปดร้อยกว่าเพชรนี่ก็ได้แล้วนะผม ก็ชุดนี้ก็มันสามารถแลกได้นี่ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ เดี๋ยวให้ดู อยู่ไหนวะลูกแก้วอะ ลูกแก้วนี่ไงแลกชุดนี่ไง มันก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้ววะ นั่นมันน่าจะเอาออกแล้วนะผมมันก็จะมาในรูปแบบของนี่แหละเหมือนกันแลก สามารถแลกได้ในนี้เหมือนกันนะผม โอเคครับผม โอเคผมถ้าใครอยากสุ่มนะครับผมหรือว่าอยากหาเพชรนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะผมถ้าใครอยากหาเพชรนะผมแล้วก็ฝากกันด้วยกับกิจกรรม free pass นะผมถ้าใครยังไม่เติมนะผมพี่ก็ยังไม่เติมนะผมพี่ก็รอไปก่อนนะผม เดี๋ยวพี่ก็จะเติมแล้วแหละพอดูจากขั้นพี่ดิดูดิพี่เก็บมาแบบสามร้อย สามร้อย สามร้อยนี่มันกดพลาดไงเป็นสามร้อยสามสิบนี่ก็สามร้อย สามร้อยนะผม โอเคนี่นะผมเป็นขั้น free pass นะผม นี่ก็เป็น skin รถนะผมศูนย์ขั้นนะผมแล้วก็ ARK แล้วก็ชุดผู้หญิงนะผม ชุดฟรีก็มีนะผมถ้าสายสายฟรีนะแค่เก็บสี่ขั้นเองนะผม ก็สามารถมาซื้อกันได้จ้านี่ก็ชุดผู้หญิงห้าสิบขั้นนะผมแล้วก็นี่มันคือ นี่ก็เป็น airboard ส่วนนี้ก็เป็นระเบิดนะครับผม ก็สวยอยู่นะ ถ้าใครอยากถ้าใครยังไม่สุ่มก็สามารถเอ้ยไม่อันนี้ไม่ต้องสุ่มอันนี้มันเติมได้เลยนะครับผมชุดผู้ชายเป็นคล้ายๆกับแมงป่องเนาะสวยอยู่นะผมโอเค แล้วผมก็ฝากกันด้วยกับกิจกรรมนี้นะผม แล้วก็มันมีเซตนี้อีกนะมันมีเซตของชุดนี้อีกมันเป็นกระเป๋านะแต่มันยังไม่มามันมีสิทธิ์มานะเว้ยเดี๋ยวพี่เข้าไปดู กระเป๋าพี่มีทั้งสองสีเลยนะทั้งเอ้ยพี่มีสีดำเองนี่หว่าเออ พี่สีขาวพี่ยังไม่มีเดี๋ยวมันมาเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวพี่ก็จะจัดเหมือนกันนะผม
Chegou a hora,
นี่นะครับผมเป็นเซตเดียวกันนะ ครับผม
solta o som.
นี่เป็นเป็นชุดพร้อมกับปีกสีดำนะผมแล้วก็มันมีอีปีอีกปีกหนึ่ง
Chegou a hora, solta o som.
เป็นปีกสีขาวนะผมเดี๋ยวรอให้มันมานะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะซื้อเหมือนกันตอนนี้ก็ขาดแค่เซตเดียวนะครับผมโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะผมสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวไปก่อนคลิปนี้พี่ขอไม่สุ่มให้ดูแล้วกันเพราะพี่มีแล้วนะผมถ้าใครหมดไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะผมเพราะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจากเดือนนี้จากกิจกรรมล่าสุดกับกิจกรรมก่อนหน้านี้อันไหนมันจะหมดเยอะกว่ากันนะครับผมแต่กิจกรรมเมื่อก่อนนั้นนะมันเป็นการเปิดผักเกิดเปิดไพ่แบบว่าเออเป็นเปิดการเปิดไพ่อะไรแบบสาม แบบสามใบติดอะแต่แต่มันก็ไม่หมดไปเยอะแหละเพราะเปิดครั้งแรกเก้า ยี่สิบเก้าแต่นี้มันมาในรูปแบบกล่องสุ่มยี่สิบห้าเพชรเนี่ย มันก็อาจจะหมดน้อยกว่านะครับผม โอเคตอนนี้พี่ก็ขอตัวลาไปครั้งหนึ่งนะผมสวัสดีบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม